หก คู่ดาราโสดกับโสดมาเจอกัน แฟนคลับเชียร์อยากให้คบกันจริง จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลย เริ่มกันที่คู่โสดคู่แรกอย่างนางเอกสาวปรางกัณลันและพระเอกหนุ่มปั้นจั่นปารมะ กลายเป็นคู่จิ้นที่เคมีเข้ากันสุดๆไปแล้วในตอนนี้ เพราะทั้งสองนั้นต่างคนก็ต่างโสด แม้สถานะของทั้งคู่นั้นจะเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน แต่ใต้โพสต์ของทั้งคู่นั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันเยอะมาก งานนี้แฟนคลับอินจิ้นออกมานอกจอไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ มาต่อกันที่คู่โสดของพระเอกหนุ่มหน่องธนาและนักร้องสาวโฟร์ ศกลรัตน์เรียกได้ว่ากลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไปแล้วในตอนนี้ ด้วยความน่ารักของทั้งคู่บวกกับเคมีที่เข้ากันสุดๆ แถมพักหลังมานี้โฟและหน่องก็ขยันปล่อยโมเมนต์หวานๆออกมาแบบรัวๆ จนทำเอาหลายคนรวมไปถึงพี่ชายของหนุ่มหน่องอย่างหนุ่มบอยปกรณ์ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นเป็นอะไรกันแน่นั่นเอง ต่อกันที่คู่โสดของนักร้องแรปเปอร์หนุ่มสุดเท่อย่างหนุ่มโต้งทูพีและพิธีกรสาวสุดคูลอย่างสาวพลอยหอวังที่เพิ่งจะโสดกันไปหมาดๆล่าสุดทั้งสองนั้นได้ร่วมเฟรมข้างกันและด้วยเคมีความเข้ากันจนแฟนคลับนั้นแห่เชียร์ให้เป็นคู่จิ้นงานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามากดไลค์รูปภาพรวมไปถึงคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความเหมาะสมของทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนั่นเองล่ะครับ ไปต่อกันที่คู่โสดของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มนายณภัทรและนางเอกสาวสวยสุดฮอตอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกล่าสุดทั้งคู่นั้นอวดช็อตหวานปล่อยโมเมนต์จิ้นหนักเกี่ยวก้อยกันเที่ยวมิลานเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนคลับหลายคนนั้นต่างอยากให้ทั้งคู่นั้นเป็นคู่จริงกันสักทีบวกกับคุณแม่หมูออกโรงเชียร์สุดฤทธิ์เอ่ยปากชอบอยากได้สาวใบเฟิร์นนั้นมาเป็นลูกสาวอีกคนกองเชียร์ก็เลยลุ้นกันสุดตัวเลยจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งคู่นั้นก็เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นเองล่ะครับ ข้ามมาต่อกันที่คู่โสดของนางเอกสาวสวยสุดฮอตมาแรงอย่างสาวเบลล่ารานีและพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ล่าสุดคู่ขวัญอย่างเบลล่าและโป๊ปทำเอากระแสความจิ้นพุ่งทะยานอีกครั้งหลังภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองได้เข้าฉายด้านแฟนๆถึงกับฟินแบบสุดๆเชียร์หนักว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงกันสักทีเพราะทั้งคู่นั้นก็ต่างโสดด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะทั้งคู่นั้นเป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้นเองล่ะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่คู่โสดของพระเอกหนุ่มหน่องธนาและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก่ณัฐทิชาหรือเก๋ไก่สไลเดอร์ที่ก่อนหน้านี้ก็ผัดกันไปออกช่อง YouTube ของกันและกันแถมยังมีคลิปน่ารักน่ารักออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆจนหลายคนนั้นอดที่จะจิ้นและลุ้นความสัมพันธ์ไม่ได้เพราะต่างก็เป็นคนโสดด้วยกันทั้งคู่เลยนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ